คือผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับเขา แต่ถ้าถามจริงๆมันคือเวทีคู่แข่ง Miss Universe มันคือเวทีคู่แข่ง ซึ่งถึงเวลาที่ผมจะต้องไล่ เพราะบอกตรงๆว่าเราก็ Battle กับ Universe เท่านั้น Miss World เราก็ไม่สนใจแล้ว ให้นิยาม Real Size Beauty อุ้ยจะดีแหละครับ กล้าฟังเหรอครับ <laughs> อะไรที่ทำให้บอสสนใจในการทำเวทีนางงาม เริ่มต้นจากการเป็นหน้าที่นะฮะทำงานประจำอยู่ที่ช่องสามกับ บี ซี Tero เขาให้มาช่วยกู้เอกกอบกู้ Miss Thailand World เป็นหน้าที่ แล้วก็เลยทำมาจนชอบ สิบเจ็ดสิบแปด ปีแล้วครับ สวัสดีทุกท่านนะครับอ้าวถามมาชาวไทยอยากรู้อะไรก็ถาม Do you have any question? Let me know. I will keep talking English and Thai. อีกทีครับ ล้างตาพีริม <coughs> จริงเหรอฮะ เมื่อคืนตายใครตายครับ เมื่อคืนใครตายเนี่ยพิมพ์มาซิใครตาย เมื่อคืนใครตายบ้าง ชวนผมออกความเห็นเรื่องนี้กันจังเลยอ่ะ ก็ดูนางงามให้มันเป็นความบันเทิงไปนะฮะ เอาจริงๆผมก็ไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์อะไรหรอก ถ้าจะให้วิจารณ์จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าคนต่างชาติคงทำใจได้เข้าใจได้นะครับ ถึงความตรงไปตรงมาแต่คนไทยอ่ะนะฮะ คนไทยที่พยายาม เอ่อเขาเรียกว่าไม่มองความจริงอ่ะเขาก็จะไม่สบายใจนะฮะเขาก็จะไม่สบายใจ มันก็ทำให้เขาอึดอัดใจเปล่าๆเมื่อคืนไม่สุดต้องย้อนกลับไปดู เอ็ม จี ไอ ขอบคุณนะครับ Thank you so much อ่ะ Do you have any question? Let me know. ง่วงนอนมากแต่ติงก็ยังหลับหูหลับตาอวย คือเอาจริงๆเนี่ย ถ้ามาถามผมอ่ะต้องกล้าฟังนะ ถ้าถามผมต้องกล้าฟังแล้วต้องทำใจเป็นกลาง ถ้ามาฟังผมแล้วเดี๋ยวแบบมาถามผมพอมาฟังปั๊บแล้วก็เอาผมไปด่าอย่างเงี้ยไม่เอา เพราะว่าคนเราตราบใดที่ทำไม่ใจเป็นกลาง แล้วมองไม่เห็นความจริงเกิดจากภาพลวงตาและอคติ ยังไงมันก็ไม่ work พูดตรงๆ ทุกเรื่องไม่เฉพาะเรื่องนางงาม ทุกเรื่องการเมืองเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวหรือเพื่อน ทุกอย่างมันต้อง declare ตามความจริง ทุกอย่างมันจะ perfect ถ้าสมมุติว่าคุณแบบเฮ้ยจะเอาแต่แบบ จะเอาแต่เพราะแต่แต่สิ่งที่คุณคิด ความจริงมันไม่ใช่คุณก็ยังจะให้มันเป็นอย่างที่คุณคิด มันก็มันก็ไม่มีวันที่จะดีได้นะมันก็ไม่มีวันที่จะดีได้ คุณดูอย่างสลิม สลิมเขาก็จะคิดของเขาแบบนั้นน่ะ ซึ่งเขาซึ่งเขาไม่ยอมเปลี่ยนความคิดถูกไหมฮะ บิ๊กตู่ดีที่สุด เป็นรัฐบาลที่ดีที่สุด สวมาจากการแต่งตั้งคือคนที่ดีที่สุดที่เคยมีมา เขาก็จะคิดอย่างเงี้ย คือเขาไม่ได้ดูตามความจริงว่าอ้าว กี่คดีแล้วที่ส่อเขาไปทางทุจริต แล้วเราก็ไม่เชื่อ ว่าไม่ทุจริตเราเชื่อว่าทุจริต ทุกเรื่อง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรรกะของคน ที่ไม่ยอมรับความจริงเวลาพูดความจริงไปมันก็จะเกิด ไม่สบายใจแล้วก็เดี๋ยวจะ feedback กลับมาถึงผม คือผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับเขา แต่ถ้าถามจริงๆมันคือเวทีคู่แข่ง Miss Universe มันคือเวทีคู่แข่งซึ่งถึงเวลาที่ผมจะต้องไล่ พูดตรงๆ การทำธุรกิจทุกคนจะต้องไปถึงฝัน ทุกคนจะต้องมีโกลเป็นของตัวเองถูกไหมฮะทุกคนจะต้อง ทะเยอทะยานและท้าทาย ไม่มีใครลงทุน ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรอกครับ มันจะต้องมีเป้าหมาย มันจะต้อง มีการพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ คนไทยอาจจะแบบคนไทยที่ชอบ Miss Universe อาจจะแบบเป็นคนที่มี attitude แปลกๆก็คือไม่เข้าใจบริบทแล้วก็ไม่เข้าใจไม่ยอมรับในสิ่งที่มันเป็น พูดตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจความคิดของคนบางคน ผมดูภาพรวมของทั้งโลกมากกว่า นะฮะผมดูภาพรวมภาพรวมของแบรนด์มากกว่า ผมก้าวข้ามไปแล้วเพราะว่าการพัฒนาที่ดี คือการยอมยอมรับความบกพร่อง แต่ถ้าตราบใดไม่ไม่ยอมรับความบกพร่อง หรือ หรือไม่ยอมรับ ว่า มันมีสิ่งที่ต้องแก้ไข ก็เหมือนรัฐบาลไทยปัจจุบันไงก็เขาก็ไม่ยอมชีวิตเราถึงได้ดำดิ่งลงเหวกันไปเรื่อยๆคนอวยก็อวยไป นะฮะแต่ภาพความเป็นจริงคือมันรอดไหมล่ะ อะไรนะไซส์คืออะไร Real size อะ พูดยากอะ พูดยาก ไม่อยากจะพูด พูดในฐานะอะไรอะครับเนี่ยถามมานะ <coughs> คุณถามมาแล้วถ้าผมตอบไปอะแล้วถ้าใครด่าคุณต้องไปด่ากลับตามไปด่าด้วยนะ คุณจะให้ผมพูดเกี่ยวกับอะไรอะ ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับตัวแทนประเทศไทยนะ ไม่เกี่ยวกับตัวแทนประเทศไทยเกี่ยวกับบริบท ใช่ไหมที่เขาบอกว่าอะไรนะ <coughs> Real Beauty Real Size อะไรเนี้ย อะไรใดๆก็แล้วแต่ คำว่า real มันไม่ได้หมายความว่า มันไม่ได้หมายถึงน้ำหนัก อย่างเดียว มันไม่ได้หมายถึงน้ำหนักอย่างเดียวคำว่า real มันหมายถึงหลายอย่างบนร่างกาย ไม่พูดดีกว่า <laughs> มันหมายถึงความคิด มันหมายถึงสมอง มันหมายถึงบริบท ถูกไหมฮะ สมมุติคำว่า real ของผมอะ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างคำว่า real ผู้หญิงสวยคนหนึ่ง แต่ว่าพิการทางการได้ยิน หรือ ไม่สามารถจะพูดได้ อันนี้เรียกว่า real สำหรับผม คือใช้ชีวิตได้มีประโยชน์ต่อสังคมรูปร่างดี ความคิดดี แต่ real ก็คือตัวเขาไม่สามารถจะพูดได้ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ real อันนี้คือ real แต่คำว่า real ถ้าตีความหมายไปทางน้ำหนักสำหรับผมคงไม่ใช่ อันนี้ต้องพูดตรงๆสำหรับผมคงไม่ใช่ นะฮะเพราะว่าเขาก็ต้องมีกฎกติกา การทำงานทุกอย่างมันมีกฎกติกา การรับสมัครเข้าเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจะต้องมีความสูงเท่าไหร่มีน้ำหนักไม่เกินเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย มันมีกติกา ไม่เป็นไรนี่ผมพูดเรื่องทั่วไป พูดเรื่องทั่วไปมันมีกติกา เพราะฉะนั้นการที่เราจะมี qualify สักอย่างหนึ่งมันต้องอยู่ในกรอบกติกาพอสมควร กรอบกติกาพอสมควรแต่ถ้าจะเปลี่ยนกรอบกติกาก็ต้องเปลี่ยนกฎ แบบชัดเจนทุกคนจะได้ไปตามโจทย์ อันนี้อันอันนี้ต้องชัดเจน เพราะฉะนั้นคำว่า real สำหรับผมไม่ได้หมายถึงอย่างหนึ่งอย่างใด ไม่ได้หมายถึงที่ทุกคนกำลังคิดอะผมว่านะฮะ ถ้าเรียวแล้วหมายถึงน้ำหนักเยอะๆทุกคนก็กินเข้าไปแล้วเป็นเรียวกันหมด มันก็ไม่ใช่ถูกไหม เรียวมันมีหลายรูปแบบเรียว คนที่พิการทางการพูดกันได้ยินแต่สวยและมีประโยชน์และสตรองชีวิตต่อสู้ อย่างเงี้ยผมถือว่าเรียว อ่ะสมมตินะฮะสมมติ ผู้หญิงที่ดูถูกถูกดูถูกถากถางต่อสู้ practice ตัวเอง นะฮะผมถือว่าเรียว อะไรอย่างเงี้ย หรือผู้หญิงที่ถูกทารุณกรรมมาก่อนตั้งแต่เด็ก มีปมประเด็นแต่สามารถเอาชนะปมประเด็นได้ แล้วขึ้นไปอยู่ข้างบนอันเนี้ยถือว่าเรียว ถูกไหมฮะ มันมีหลายประเภทอะครับ มันมีหลายประเภทเพราะฉะนั้นคำว่าเรียวมันมันมันมองหลายจุดมันไม่ได้มองแค่ อย่าหลงประเด็นคำว่าเรียวคือ คือน้ำหนักผมว่ามันไม่ใช่ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่ นะฮะขายของจบ <laughs> อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว <coughs> ไม่เกี่ยวบอกแล้วนะไม่เกี่ยวกับใครนะฮะ ไม่เกี่ยวกับใคร นะฮะ เพราะว่าทั้งหมดและทั้งมวลเนี่ย มันก็มีกรอบกติกาของเขาพอสมควร ในทุกๆเรื่อง <laughs> ไม่เป็นไรฮะอย่าไปอย่าไปซีเรียสเราพูดความจริง ถ้าเกิดสมมติว่าใครรับไม่ได้เขาไปด่ามันก็เป็นเรื่องปกติ เหมือนเราพูดความจริงอ่ะ ในเรื่องการเมือง สลิ่มเขาก็รับไม่ได้ผมเข้าใจ นะฮะสลิ่มเขาก็รับไม่ได้เข้าใจ นะฮะ ทุกอย่างมันมีกรอบ ทุกอย่างมันมีกรอบมีกติกา <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร no serious no serious ดูนางงามให้มันสนุกดีกว่า เฮฮาปาร์ตี้ไปตอนนี้เราก็ต้องดูเพราะบอกตรงๆว่าเราก็ Battle กับ Universe เท่านั้น Miss World เราก็ไม่สนใจแล้ว นะฮะ เราก็ตามดู production บ้างอะไรบ้าง ว่าเขาทำอะไร ก็หนักอยู่นะฮะ <laughs> อันนี้ก็พูดตรงๆเราก็ดีใจ ช่วงนี้ต่างประเทศ ช่วงนี้ต่างประเทศติดต่อมาขอแฟรนไชส์เยอะมากไม่รู้ว่า side effect มาจาก เรื่องนี้หรือเปล่า นะฮะ ตอนนี้เนี่ย เอ็น ดี Miss Universe ในต่างประเทศ ติดต่อมาเยอะมาก เมื่อเช้าเปิดมาเจอ ห้าหก ประเทศ ซึ่งเรายังไม่เคยทำงานกับเขาแล้วก็บางประเทศที่เขาขอมาคือเรามี National Director อยู่แล้ว เราก็ให้เขาไม่ได้ นะฮะบางประเทศขอมาก็อาจจะว่างเป็นประเทศแปลกๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องขอโปรไฟล์เขา ว่าเขาทำอะไรขอดู Facebook ขอดูวิธีการ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายลิขสิทธิ์ง่ายๆนะครับ ขอยืนยันว่า Miss Grand International very expensive franchise fee แพงครับกล้าให้ไปถามเอามาประจานกันเลย ว่าถูกหรือแพง เราอัพไปไกลแล้วนะครับ เป็นหมื่นๆเหรียญแล้วครับ แต่ละประเทศ ซึ่งตอนนี้เรากำลังต่อสัญญา เรากำลังต่อใช่คุณบุษบงรับไม่ได้ก็ช่างมัน <coughs> ก็คุณถามเราว่าเราไม่ได้อยู่อยากพูด ในฐานะที่เราก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานในวงการนางงามมานานถ้าคุณถามไอเดียเราก็จะตอบเพื่อ <coughs> เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าแบ่งปันความคิด แต่การคิดไม่เหมือนกันไม่ใช่ความผิด นะฮะการคิดไม่เหมือนกันไม่ใช่ความผิดแต่เรามาแชร์กัน เรามาแชร์กัน แต่ถ้าเกิดมีคนที่รับไม่ได้เลยก็ไม่ใช่ความผิดของเขาเราก็ไม่ได้โกรธเขา ทุกอย่างต้องมีการ พัฒนาถ้าคิดว่าทุกอย่าง perfect แล้วจะไม่แก้อะไรอีกเลยมันคือการถอยหลัง นะฮะมันคือการถอยหลัง ตอนนี้เราได้ เอ็น ดี เยอะมากแล้วเราได้ราคาขึ้นคุณเทเลซ่าเมื่อวานนี้ไปกินข้าวด้วยกันก็มีการปรับกลยุทธ์ นะฮะมีการ ให้ราคาที่ต่ำที่สุดสำหรับประเทศที่อาจจะกำลังพัฒนาหรือประเทศที่ฐานะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยต่ำสุดเนี่ยเรากำหนดไปแล้วว่าเราต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ นะฮะต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ <coughs> เพราะอะไรรู้ไหมเราต้องการนางงามเกรด A เพราะฉะนั้นน่ะเราเชื่อมั่นว่าของแพง จะได้มาซึ่งการคัดกรองโอกาสที่ได้เกรด A จะสูงกว่า คุณเห็นนางงามมิสแกรนด์ไหมปีนี้ ผู้เข้าประกวดบนเวทีสวย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คัดออกยากมาก เราพูดได้เลยว่านางงามเกรด A อยู่กับเราเยอะที่สุดนาทีนี้ นาทีนี้เยอะที่สุดคนลาตินเทมาแกรนด์สวยสุดต้องมาแกรนด์ ไม่เชื่อคุณดูได้ นะ นะเหนียวเนอะ นี่คือจุดยืนของเรา so strong don't worry เราทำงานมีเป้าหมายเราไม่แอป เราต้องการเป็นที่หนึ่งในอนาคต ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะยังไม่ใช่ที่หนึ่ง นะฮะ ด้วยอะไรใดๆก็ตามแต่เรามั่นใจว่าถ้าทิศทางเป็นแบบนี้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ปีนี้ก็อยากให้คนไทยมงไปเลยฮะ <coughs> อยากให้คนไทยมงไปเลย <coughs> คุณเทเรซ่าเป็นใครโอ้ยไม่ต้องเล่าแล้วครับมันยะยืดยาวฮะ คุณเทเรซ่าเหรอเป็นอเมริกันไทยอเมริกัน people คนหนึ่งรู้จักกันมายี่สิบกว่าปีแล้วครับ คุณเทเรซ่าอยู่ซานฟรานซิสโกมาก่อนประมาณ สิบสี่สิบห้า ปี จบปริญญาตรีและปริญญาโทที่ซานฟรานซิสโก นะฮะไปเรียนปริญญาที่นู่นทั้งหมดแล้วก็ทำงานที่นู่นอยู่พักหนึ่งถึงจะย้ายกลับมาทำงานด้วยกัน แต่ทำงานในบริษัทอื่นด้วยกัน แล้วก็มาทำงานด้วยกันตอนนี้ก็สิบ อยู่ภายใต้ เอ็ม จี ไอ ก็สิบปีครับเราพูดตามความจริงนะครับ เราพูดแบบหลักการแล้วเราปฏิบัติ ความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญคือพูดตรงๆเราต้องให้เกียรติส่วนรวม ถ้าคุณจะมีนโยบายแบบ real size อะไรคุณต้องบอกกันมาล่วงหน้าที่เหลือที่เขาเข้าประกวดเขาจะได้ไปแบบไปทำไปกินมาเยอะๆให้เท่าๆกันหรือยังไงไม่รู้คือมันไม่รู้คุณจะเอาแบบไหนมันต้องชัด เพราะว่าหลายคนที่กว่าเขาจะมาได้เขาลำบากมากในการดูแลตัวเองอันนี้ก็ต้องชัดเจนอยู่ มีแต่ Miss Universe Miss World เงียบ คุณไปดู Miss Universe กับ Miss ยู เอส เอ Facebook สิคนกดไลค์เป็นหลักร้อยไม่มีเลย เพื่อนผมอยู่อเมริกาเช็คเรตติ้งแล้วน้อยมาก How do I feel? I feel nothing. <laughs> Thuy Tien, she's in the hotel. Today she has interview บี บี ซี News at six o'clock. ใครก็จะว่าเราก็เรื่องของเขา บางทีเราก็ห้ามใจคนอื่นไม่ได้ อย่าเครียด อย่าซีเรียสจนเกินไปนะฮะทำอะไรก็คิดว่ามันอยู่ที่ตัวเรา นะฮะอย่าไปอินอะไรมันเยอะ ดูนางงามก็ดูแค่สนุกก็พอ นะฮะมันไม่ได้อะไรมากมายก่ายกองนะฮะชีวิตยังต้องเดินต่อนะครับ